รีวิวต้นหน้าตายนะฮะ เจ้าของไม่มั่นใจนะฮะ ไปเปิดข้างบนละแต่ผมจะให้ดูว่าข้างในต่อแผลเดิมจะมีก่อนนะ เนี่ยฮะ ฉีดน้ำหมักสูตร2จานต้นไป2 อาทิตย์นะครับ เป็นไงฮะ ต่อแผลเดิมมาเลยทีเดียวเชียว เนี่ย เจ้าของสวนมากรีดเองเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้อง
โอ้โอ้ย
<laughs> เยอะด้วยครับ แล้วร้อนเลยดูดิ
ทำยี่เหลือมนาไหม
เนี่ยอ่ะ
คือเอาขึ้นหน้าบนไม่เลยนะ ว่ามันเสียเวลาไปซื้อ
เสียเวลาเนาะ ผมว่าต่อนี้เลยนะครับจานแอดเนี่ยเห็นบ่ จะปวดหลังใช่ไหมจะเริ่มหน้านู้นเลยใช่ไหม
หมดแล้ว เสียเวลาไปซื้อ
หน้าตายนะครับ เนี่ยกรีดต่อต้นเดิมเลย หน้าตายมาปีนึงแล้ว ฉีดน้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นเห็นไหมต้นจะอ้วน ผิวแดงเลยนะฮะ251นี่จะไวมากครับสำหรับ สูตร2เนี่ย คือเพราะว่ามันหน้าตายนะฮะ จะไวมาก เอาไปใช้นะครับ399ค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ดู สุดยอดนะฮะตอนนี้6 โมงเย็นนะฮะ
ก็น้ำ
ต่อผิวเดิมเลย ต่อหน้าเดิมเลยต้นนี้ดูดิ
บ่เพราะว่าเขาตั้งใจมันเปิดอันนั้นซื้อ
จะได้เนาะดูดิ ถ้าอากาศเย็นๆครึ่งกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จากยางหน้าตายนะครับ ดูไม่ได้กรีดนะพัก ต่อนี้เลย ผิวแดงเลยนะครับ399 บาทค่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางขอบคุณครับ FC จานต้นสวัสดีครับ